ขับอ้อมเลยอ่ะ ถ้าขับเมื่อกี้ถ้าขับไปข้างหลังก็ถึงแล้วนะ
ใช่เหรอครับผมไม่ค่อยรู้ทางครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับตั้มไม่ค่อยรู้ทาง
พี่ยูมีขับไหม พี่ขับรถได้นะ
ใช่เหรอ
ได้แล้ว
อื้อหือเต็มคำเลยไงมึงเอากูเต็มคำเลยไง อื้อหือ มึงเอากูเต็มคำเลยแน่
ไม่เจอกันตั้งนานเป็นไงบ้างครับ อ๋อ ไม่ได้มองทาง
เพราะว่าใส่หน้ากากอยู่หรือเปล่า ลองถอดหน้ากากไหมมันอาจจะมองทาง
เพราะว่ามองเธออยู่ต่างหากล่ะคนสวยหืมยูมิฉันมองเธออยู่นะ ฉันเลยไม่ได้มองทางน่ะเธอรู้ไว้ด้วย
ตั้มสบายดีหรือเปล่า
ฉันมองเธออยู่
สบายดีครับผม
<laughs>
<laughs>
ฟาร์มอะไรถึงรวยครับไปทำฟาร์มอะไร
ก็ปกติคือจกปูนกับขายข้าว นี่คืออันนี้อยู่ไดมอนด์เฮดจริงหรือเปล่าเนี่ย นี่คือลายอุ้มหรือเปล่า
ทำไมครับ ไม่ใช่ครับ
เฮ้ย รถน่าจะพังก่อนนะตั้ม ตั้มเอาข้าวไหม เอาข้าวก่อนนะ
ได้เลยครับ
อื้อหือ
จอดรถยังเท่เลยอ่ะ
<laughs> กูอวยร้อยอ่ะมาดิ กูอวยเสียหมดอ่ะ
ตั้มซ่อมทำไมอะมันยังไม่พังเลย
พังๆแล้วครับเห็นไหม
ฮะมันยังไม่พังเลยมันแค่กระจกแตกเฉย
ประตูมันหลุดไปแล้วอ่ะ
ๆก็คือพังแล้วเหรอ
เฮ้ยขับรถเซียนอยู่เนี่ย
จบแคปไหม
ได้เลยครับ
เฮ้ยรถคันนี้มันแรงจังอ่ะ
มีคนให้มาครับ
ใครให้มา
อาจารย์โคฮี
อือหือ
สุดยอดเลยวันนี้ได้ลายรถใหม่แล้ว
มอไซค์ใครก็ไม่รู้เมื่อกี้อ่ะ
โอ้โห
โห เขาตั้งแคมป์ป้าข้างบน เมื่อกี้
ทำไมขับรถเก่งจังอ่ะ
ไม่ได้ แรงกว่าวิชั่นอีกเหรอคะเนี่ย ขอโทษครับ
ขอโทษทำไมครับ
เกือบชนเขาอะเมื่อกี้
โอ้ มารยาทดีจังเลยอ่ะ
ปกติ ปกติตั้มไม่ขอโทษหรอ
ขอโทษทำไมครับเราไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย
ไอ้ก็เมื่อกี้เกือบชนเขาไง เห็นจบได้เลย
ใจดีเกินไปอ่ะทำไมต้องขอโทษคนอื่นด้วยอ่ะ
เอา ไม่เป็นไร
เขาไม่เห็นขอโทษเราเลยอ่ะ
ก็เราขอโทษเขาแต่ในใจเราค่อยด่าก็ได้ถูกไหมล่ะ
โอ้ร้ายเงียบนะเนี่ย
ก็ขอโทษไปก่อน แต่ว่าถ้าเราผิดเราก็ต้องขอโทษไงถูกไหมอุ๊ย
สุดยอดเลยได้2ลายแล้ววันนี้ชนเสารัวเลยอ่ะ โคตรโหดเลย
มันขวางทางไง คนมันมีตรงไหนบ้าง ตั้มไม่อยากไปทำอะไรหรอ
ปูนอยู่ในแคมป์ตั้มมีเต็มเลยไปดูไหมในแคมป์อ่ะตั้มทำงานอยู่แคมป์
แคมป์อะไร
แคมป์ก่อสร้าง
มีเหรอ
ตั้มโบกปูนทุกวันเลยเอาไหมอ่ะ
คนละปูนหรือเปล่า
โอเค
มันอันเดียวกันเหรอ เยตั้มก็รวยดิปูนมันแพงนะ
ชิลมาก อืม
ตั้มขับไหมล่ะ
ไม่เป็นไรฮะ ตั้มโอเค
ตั้มว่างเหรอตั้มไม่ทำงานเหรอ
อุ้ยแล้วมันคัดเป็นด้วยเหรอ เกินไปแล้ว
ตั้มอย่าทำแบบนี้
ทำไมอ่ะ
มันแบบอวยจนอายอ่ะเนี่ย
โคตรเท่เลยอะเมื่อกี้ มาดูคนนี้เขาขับรถไหมครับพี่
อย่า ตั้มอย่าทำแบบนี้อายเขา
พี่
ตั้มอายเขา ขับแล้วตั้มขับเลย ตั้มขับเลยตั้ม
ไม่เอาอ่ะ
ซื้อน้ำไหม
ไม่เอาครับ ไม่รู้ลายปูนเยอะจังเลยอ่ะ
ไม่เยอะมันก็มีแค่จุดเดิมๆไม่ใช่หรอ อันจบไม่ได้เลยเห็นไหมล่ะ ตั้มมีอาวุธหรือยัง
อืม
อะ มีอาวุธหรือยัง
ไม่มีครับ
แต่อยู่ในบ้านเฮดมันก็ต้องมีอาวุธเยอะแล้วไหม
เขากำลังจะขึ้นอาวุธให้ครับ
ใช่หรอ
เอานี่ไหมอ่ะ2 นาทีเอง
มันจบไหม
เอาเลย
ถ้าไม่มีอาวุธจริงเหรอเขารับคนแสดงว่าตั้ม
พี่มาดูคนที่ขับรถไหมครับ
เอ้ยอย่าทำ
พี่ ผู้หญิงขับรถโคตรโหดเลยพี่มาดูไหม
ตั้มอย่าทำแบบนี้อายเขา พี่ชายมันไม่ต้องดูหรอกคะพี่
โอเค ทำไมอ่ะขับรถเท่ก็ต้องมีคนมานั่งดูหรือเปล่า
เออเมื่อกี้ตั้มยังบอกเลยว่าชนทุกเสาอ่ะ
ลายใหม่นะตั้มไม่เคยเห็น
ไม่ใช่ลายมันคืออุบัติเหตุ
เยอะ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 
ตั้มดูเป็นคนอารมณ์ดีนะ
แป๊บนึงนะ
ใช่เหรอ
ตั้มต้องใส่หน้ากากตลอดเลยเหรอ
จานครูฮีเขาไม่ให้ถอด
ก็อาจารย์ไม่อยู่ถอดได้
ไม่เอา เราเห็นหน้าตั้มแล้วจะวิ่งหนี
ทำไมต้องวิ่งหนีด้วย
เพราะว่า ตั้มถอดไม่ได้ ไม่ถอดดีกว่า
ทำไม นี่ก็มีหน้ากากนะ เดี๋ยวใส่เป็นเพื่อน ใส่หน้ากากเป็นเพื่อน
โดนปล้นไม่รู้นะ
อะไรนะใส่หน้ากากแล้วมันโดนปล้นเหรอ
โดนปล้น เขาคิดว่าเป็นโจรหรือเปล่า
ใช่โจ๊ก
อืม
ทำจบไหม
ของดีไม่เอาเอาเลย
ทำไมไม่จบแบ่งกัน
ฉกไม่เป็น
หรอ
ใช่แล้ว
ทำอะไรไม่เป็นเลยเหรอ
ใช่แล้ว
นี่ก็ลองไงมัน
ตั้มขอเงินไปวันๆ
มีครั้งแรก
เดี๋ยวมันจะเฟลไง
ไอ้ก็ไม่เป็นไร
ไม่เอา
ตั้มอยู่ในมันเห็นจริงปะเนี่ย
<laughs> ทำไมกูเหมือนคนไม่อยู่เหรอวะ